บรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก่า แหนงล้วนๆเนาะ
แมน
หมดนอแล้วพี่น้องเลยหาแหนงล้วนๆมื้อนี้ สองคนคือเก่าแล้วเอาเอา
อือหือ
อย่างสวยเลย
โน แหนงสวยอยู่ ตัวนี้มันขึ้นจากดินมันเลยงาม ไป
ไปลุย
เอาไม้เกาะบ่ สองแหนง
นี่ไปไป
ไปไปแล้วมันจะเอาอะไรบ่ มันต้องจองแล้วนี่
จ้องทั้ง
<laughs> ฮักแล้ว แหนงหน่อยเอาอะไรเนาะนี่นี่แหนง ความงาม จ้า อุ้ยแหนงเอาคืองามแต่ว่าสิ แหนงเป็นใหญ่สองแหนง เดี๋ยวจะเอาได้ ไม่มีไม้เกาะ เล็กน้อยก่อน วิบวับวิบวับ ลืมใส่เกือบวุฒมามื้อนี้ เฮ้ยฝ่าวเฮง ฝ่าวเฮงจนไม่ได้ใส่เกือบวุฒ เปียกบ่แบบนี้เอาบ่ เอาขึ้นลายเถอะ แหนงอ่อนๆ แหนงน้ำหมอก ป้าแหนง แหนงขึ้นงามค่ะพี่น้อง โอ้ตัวนี้เป็นโหน่ได้ตัวนี้เอออ่อนๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะ ความงาม อือหือ ไปสอบมาบอกมันก่อน สอบมาบอกมัน บอกมันอ่อนๆ ไป เรียบร้อย อือ นกสีหัว
หมดแล้วหมดแล้วอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงเขย่าเลยแห้งๆอีกอันนี้ เรียบร้อย งาน
ได้แล้ว สองแหนงจ้า นี่ สามแหนงอ่ะ ลืมใส่เกือบวุฒ เบื่อได้ย่างกันยาก นี่ได้สามแหนงเลยจ้า ฮักก่อน ใส่กระสอบไปเอาบ้องมัน หน่อไม้ช่วงนี้จะบ้องหลาย เนาะ นี่เรียบร้อยแล้วไป โอ้ งามงาม แหนงเดียวอะ นี่ นี่ หน่อไม้นานี่ก็ได้สำนีละจ้าหน่อไม้นาแรง หน่อไม้นาน้ำหมอกบ่พิษ เขย่าเอา เขย่าก็ยังยากอยู่ ตกแล้วจ้า จ้า สวยๆเลยจ้าพี่น้องนี่ สามสมัยนี่แหละ มาเนี่ย โน โนงามกับงามงาม โนขี้ลายกับขี้ลายคัก อือหือ อืมเดี๋ยวพอแตกดิ จับเอายาวๆไปเอาบ่งมา นี่ สวยๆงามๆจ้าพี่น้อง เรียบร้อย นี่ แมงมันเนาะมันก็น้อยก็ หมดเลย หมด หมดกัด หมดคันเลยเนี่ย เต็มมาเลยถึง พักหมอนขนาด มัวแต่เบิ่งทางสูงพี่น้องทางต่ำให้งาม โน่โอ้กำลังแตกอยู่ทางใต้ดินหลายหน่อย โอ้ หน่อสวยๆ อือหือ มีแต่แหนงสวยๆเลยจ้าพี่น้องเออหมดหมด หมดกระไรต้องได้เคาะ อือหือ โคตรงามเลยจ้า สวยๆ หมดแล้วไม่มีแล้ว สาม สี่ นี่ได้หาแหนงจ้าสวยๆอ่อนๆเลย ทำไมหมดเยอะจัง หมดหมด
เอา นี่
ได้สามแหนง
เห็นบ่ โอ้เห็นบ่คักคัก
ก็ได้เยอะอยู่ ตัดกันด้วยพี่น้อง ตัดให้มันสั่นก่อน ไม่แต่งสิบมันพลุงพุงพัง ไม่แต่งสิหิวง่าย
เอา
โอเค ยุงหลายขนาด ยุงบินวีวีแล้ว งามเถอะหน่อไม้ งามให้งาม อืม ยุงบินในหู วี หน่อไม้ก็ได้ เริ่มสิหายากแล้ว น่าจะเอามีดน้อยมาเนาะมีดใหญ่โพด มีดน้อยมันจะซับง่ายปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม โอ้โหโอ้โห
ยุงหลายยังวะ
โอ้โห
บินในหูคนนี่วิ่งวิ่ง บ่ปิดหน้าก็บ่ได้มันมากัดหน้า เอาบัดเดี๋ยวเราฮ้อนมุน
อืม
หลายยังว่าบินวีวี นอกก่อนกัดหน้าเอาฮ้อนว่าซั่น เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า กระสอบกระสอบ ฟ้า
แล้วเนาะ
งามอีหลียังว่าหน่อไม้นะมีแต่แหนงมันสวยๆนี่ ใส่กระสอบก่อนนะ เรียบร้อย
นั่น